สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับผมก็กลับมาเจอกันกับคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะวันนี้ผมจะ มาทำเมนูเปรียบเทียบนะครับระหว่างการทำเมนูมอคค่าโดยใช้ตัวผงช็อกโกแลตนะครับซึ่งเป็นการทำวิธีปกติของผมนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่ผงช็อกโกแลตผมหมดนะครับผมก็จะใช้ตัว โอวัลตินแต่ว่าโอวัลตินเป็นโอวัลตินรสช็อกโกแลตนะครับ ใช้แทนตัวช็อกโกแลตผงนะฮะ ก็คือมันจะเป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะแต่ผมก็อยากรู้ว่า ทั้งสองตัวเนี่ยเวลาชงเป็นมอคค่าออกมาแล้วนะครับรสชาติมันจะ มีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวหรือว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดต่างกันแค่ตัว ช็อกโกแลตที่เป็นโอวัลตินแล้วก็ช็อกโกแลตที่เป็นผงช็อกโกแลตนะครับ โอเควันนี้ผมจะใช้เป็นแก้วขนาด22 ออนซ์นะครับผม แล้วก็ปากกว้าง 98 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะใช้ตัวน้ำเอสเปรสโซ่อยู่ที่ 80-100 ml ผมขอใช้ 80 ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้เข้มข้นนะครับที่เหลือถ้าเกิดมันไม่เต็มแก้วยังไงเนี่ย ก็เวลาเราทำเสิร์ฟขายจริงๆเนี่ยก็จะใช้ฟองนมเป็นตัวช่วยด้วยนะครับเพื่อให้มันดูแบบสมดุลกับแก้ว 22 ออนซ์ของเรานะครับแต่ว่าความเข้มข้นของกาแฟที่ 80 ml นี่ผมว่ากำลังพอดีแล้วนะฮะถ้า ลากช็อตไปที่ประมาณ 100 หรือ 120 เนี่ยผมว่าเดี๋ยวกาแฟมันจะเจือจางมากเกินไปนะครับผมมันจะได้ไม่ได้รสชาติของกาแฟเต็มที่นะครับ ผมจะเริ่มชงทีละแก้วก่อนนะครับเดี๋ยวจะเริ่มใช้ ตัว ผงช็อกโกแลตธรรมดาก่อนนะครับ น้ำกาแฟใช้ 80 ml นะครับ ตรงนี้นะครับ 1/3 คัพนะครับ ส่วนเม็ดกาแฟที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Coffee Premier นะครับที่เป็นเม็ดกาแฟที่ผมใช้ประจำร้านเลยนะครับ โอเคครับได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะใช้ผงช็อกโกแลตนะครับ1ช้อนโต๊ะ ช้อนกลางช้อนกินข้าวเราเนี่ยครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ลงไป คือเมนูมอคค่าผมอะครับผมจะใช้ครีมด้วยนะครับเพื่อนๆไม่มีครีมกราซิโอโซแบบนี้ก็ใช้เป็นครีมเทียมก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับผมจะใช้กราซิโอโซ1ช้อนซุป ประมาณ1ช้อนซุปนะครับ แล้วก็ชงตัวผงช็อกโกแลตแล้วก็ผงกราซิโอโซให้ละลายนะครับ นมข้นหวานออนหนึ่งครับ หรือ30 ml แล้วก็นมข้นจืด30 ml นะครับ คือปกติผมจะมีไซรัปตัว white chocolate ด้วยหรือว่าซอสช็อกโกแลตนะครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องการให้ได้ ตัวรสชาติของความแตกต่างระหว่าง2แก้วนะครับผมจะไม่ใช้นะครับผมต้องการจะรู้รสชาติของ ความแตกต่างระหว่างช็อกโกแลตที่เป็นผงช็อกโกแลตแล้วก็ ช็อกโกแลตที่เป็นของโอวัลตินรสช็อกโกแลตนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำแก้วที่2กันนะครับผมจะใส่เป็นผงโอวัลตินรสช็อกโกแลตนะครับก็จะใช้ ทุกอย่างปริมาณกาแฟปริมาณน้ำกาแฟทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย โอเค เดี๋ยวจะไปทำแก้วอีกแก้วหนึ่งนะครับที่ใช้ผงโอวัลตินในการทำมอคค่านะครับ โอเคผมก็จะใช้ผงโอวัลตินเท่ากับตัวผงช็อกโกแลตนะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าผงโอวัลตินมันจะมีรสหวานกว่าผงช็อกโกแลตนะครับ ผงครีมเทียมเหมือนกันครับ ใช้เป็นกราซิโอโซนะครับ1ช้อนซุปครับผม แล้วเราก็ ชงให้ละลายนะครับแล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดแล้วก็นมข้นหวานอย่างละ1ออนซ์นะครับ โอเคครับผมได้ น้ำมอคค่าทั้ง2แก้วแล้วนะครับแก้วหนึ่งก็จะเป็นแก้วฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็น ที่ใส่ผงช็อกโกแลตนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นผงช็อกโกแลตจากโอวัลตินนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคอย่างที่บอกนะครับวันนี้ผมจะใช้แก้วขนาด22ออนซ์นะครับ ปากกว้าง98มิลลิเมตรนะครับผมจะเริ่มจากมอคค่าที่ใส่ ผงช็อกโกแลตก่อนนะครับผม ดูสิครับว่าแก้ว22ออนซ์มันจะเต็มไหมใช้น้ำกาแฟ80เมนูมอคค่ามันมีฟองนมครับถ้าเกิดมันไม่เต็มเราก็ใช้ฟองนมช่วยได้อย่างเงี้ยครับเติมฟองนม ฟองนมจะก้ำกึ่งนิดนึงนะฮะจะเหลวก็ไม่เหลวจะ โฟมก็ไม่โฟม แล้วก็ปิดฝาโอเคอันนี้ได้ละ ต่อไปก็จะเป็น แก้วที่ใช้ผงโอวัลตินรสช็อกโกแลตนะครับ สีจะเข้มกว่าตัว ผงช็อกโกแลตนะฮะ เราก็เติมฟองนมช่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมรสชาติกันระหว่าง ทั้งสองแก้วนะครับ โอเคเพื่อนๆครับก็ดูจากสีนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีความเข้ม สีจะเข้มกว่าด้านขวามือนะครับด้านซ้ายเป็น มอคค่าที่ใส่ผงโอวัลตินรสช็อกโกแลตนะครับส่วนด้านขวาก็จะเป็นมอคค่าที่ใส่ผงช็อกโกแลตโดยตรงเลยนะครับผมขอเริ่มจาก แบบเดิมๆของผมก่อนแล้วกันนะครับที่ใส่ผงช็อกโกแลตนะครับ จะมีความหอม ช็อกโกแลตและมีความขมด้วย ผมขออนุญาตชิมนิดนึงนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย อันนี้เป็น มอคค่าที่ใส่ผงโอวัลตินนะครับ คือรสชาติใกล้เคียงกันแต่ว่ากลิ่นของโอวัลตินที่เป็นกลิ่นที่เราคุ้นเคยนะครับ มันก็จะออกหน่อยนึงนะครับ ส่วนเรื่องของความขมของกาแฟนี้พอๆกัน เพราะว่าเราเลือกใช้ปริมาณกาแฟแล้วก็ปริมาณน้ำกาแฟแล้วก็กาแฟชนิดเดียวกันนะครับความแตกต่างแทบจะไม่มีเลย ตัว โอวัลตินน่าจะเข้มกว่า หมายถึงว่ารสชาติของช็อกโกแลตนะครับ โอวัลตินมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับโอวัลตินมันจะมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตมากกว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าตัวโอวัลตินมันจะมีรสชาติหวานกว่า ตัวผงช็อกโกแลตนะครับผงโอวัลตินจะมีรสชาติหวานกว่า เวลาเราใส่ไปในมอคค่าเนี่ยความเข้มข้นหรือว่าความรสหวานออกไปทางช็อกโกแลตเนี่ยตัวโอวัลตินจะมีมากกว่าส่วนตัวผงช็อกโกแลตที่ผมใช้เนี่ย มันจะเป็นผงช็อกโกแลตแบบเหมือนกับ พร้อมดื่มมันจะมีพวกครีมพวกอะไรด้วยนะครับ มันจะนุ่มกว่ารสความเป็นช็อกโกแลตมันจะนุ่มกว่านะครับแต่ก็สามารถทำมอคค่าได้ทั้งคู่นะครับผมขออนุญาตชิมแค่นี้แล้วกันนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ผง ช็อกโกแลตในการทำมอคค่านะครับถ้าเกิดวันหนึ่งผงช็อกโกแลตเกิดหมดกลางคันนะครับเราก็ใช้ผงโอวัลตินรสช็อกโกแลตแทนผงช็อกโกแลตโดยตรงเลยก็ได้นะครับความแตกต่างอาจจะมีต่างกันนิดหน่อยนะครับผมไม่ต่างกันมากนะครับแต่ก็ยังคงความเป็นมอคค่าอยู่นะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กด กระดิ่ง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ